ยินดีต้อนรับสู่ Fiction Factory โรงงานแต่งเรื่องที่ความจริงอาจเป็นของปลอม และของปลอมอาจซ่อนความจริงเอาไว้ ถ้ามีใครสักคนเดินมาบอกคุณว่า แม่มดที่อาศัยอยู่ในบ้านขาไก่ กลายมาเป็นหมอดูตาบอดผู้พยากรณ์โลกอนาคต คุณจะเชื่อเขาไหม เธอชื่อบาบาวันกา แต่บางคนยังคงเรียกเธอว่าบาบายาก้า เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าในวันนี้นั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุณเชื่อ แต่รับรองว่าคุณจะไม่มีวันลืม บาบาวันกา หรือชื่อเต็ม เวนเจเลีย แพนเดวา ดิมิสโทรวา เกิดในปี 1911 ที่ประเทศบัลแกเรีย ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเมื่อเธออายุได้เพียง 12 ปี ขณะเล่นอยู่กลางทุ่งแล้วถูกพายุพัดลอยไปไกลหลายสิบกิโลเมตร ก่อนถูกพบตัวอีกครั้ง แต่ทว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เธอตาบอด ไม่มีใครรู้ว่าเธอเจออะไรในพายุบ้าง แต่หลังจากวันนั้น เธออ้างว่าเธอเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เหตุการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น เธอเคยทำนายอนาคตเอาไว้ได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเหตุการณ์เช่นการล่มสลายของโซเวียต เหตุการณ์ในวันวัน สึนามิที่อินโดนีเซีย โรคระบาดทั่วโลก หรือรวมถึงสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่ยังคงมาไม่ถึง เธอพูดเพียงไม่กี่คำต่อปี แต่ทุกคำที่เธอพูดออกมา สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งโลก มีคนเชื่อว่าเธอไม่ได้ทำนายแค่อนาคต แต่เธอคือช่องทางการติดต่อกับบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือกาลเวลา ตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งของโลก ตำนานของรัสเซียมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่มดเฒ่าคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้ที่ตั้งอยู่บนขาไก่ บ้านหมุนได้ เดินได้ รอบบ้านเต็มไปด้วยหัวกะโหลกมนุษย์ และชื่อของแม่มดผู้นี้ก็คือบาบายาก้า เธอไม่ตอบรับใครที่หลงเข้ามาในป่า บางคนเธอกินเป็นอาหาร บางคนเธอทดสอบและให้คำแนะนำล้ำค่าที่เปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่มานานแค่ไหน แต่ในนิทานโบราณ เธออยู่เหนือกาลเวลา และเธอไม่เคยตาย บาบายาก้าไม่ใช่แค่ตัวละครในนิทาน แต่เธอคือสัญลักษณ์ของพลังหญิงลึกลับดึกดำบรรพ์ สัญลักษณ์ของเงาในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ที่กำลังเติบโต เธอคือประตูเชื่อมระหว่างโลกที่เรารู้จักกับโลกที่เราไม่รู้จัก แล้วถ้าผมจะบอกว่าบาบายาก้าไม่เคยหายไปไหน แต่เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่าง สิ่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก็คือ ทั้งคู่ชื่อบาบา ซึ่งหมายถึงยายหรือหญิงแก่ ทั้งคู่อยู่ในป่าลึกสถานที่ที่คนทั่วไปไม่กล้าเข้าไป ทั้งคู่ตอบคำถามของคนที่หลงทาง และทั้งคู่มีพลังบางอย่างที่เหนือมนุษย์ เหตุการณ์ในปี 1911 วันที่บาบาวาก้าโดนพายุพัดหายไปกลางทุ่ง ใครจะรู้ว่านั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน หรืออาจจะเป็นจุดที่บาบายาก้ากลับเข้ามาสิงสู่ร่างนี้ ไม่มีใครเห็นตอนเธออยู่ในพายุ ไม่มีใครรู้ว่าเธอได้คุยกับใครไหม มีเพียงคำตอบเดียว เธอกลับมาพร้อมกับความสามารถในการมองเห็นอนาคต บาบาวันก้าไม่เคยบอกใครว่าเธอเป็นใครมาก่อน แต่ทุกค่ำคืน เธอจะนั่งเงียบอยู่ในกระท่อม มือสัมผัสไม้เท้าเก่าแก่ที่คล้ายกับไม้ขาไก่ ด้านหลังบ้านของเธอมีรูปปั้นแม่มดโบราณจากไม้แกะสลัก เธอรอผู้มาเยือนและพูดเพียงประโยคเดียวว่า พวกเขากำลังจะมา ฉันเคยเห็นแล้วเมื่อหลายร้อยปีก่อน ก่อนเธอจะจากโลกนี้ไป เธอเขียนเพียงเศษผ้าชิ้นหนึ่งว่า โลกจะหยุดฟังเสียงป่า แม่มดจะกลับมาอีกครั้ง และไม่มีใครรู้ว่าเธอหมายถึงใคร คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงตำนานที่ถูกแต่งขึ้น หรือเป็นเรื่องจริงที่ถูกซ่อนไว้ในรูปแบบของนิทาน ถ้าบาบาวันก้าคือบาบายาก้า แล้วใครจะเป็นเธอในยุคของเรา ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสนุกเล่นสตูดิโอ แชร์คลิปนี้ให้กับคุณที่คุณอยากให้เริ่มสงสัย และคอมเมนต์พูดคุยกันว่า คุณเชื่อว่าเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้น หรือว่ามันอาจเกิดขึ้นจริง และพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่โรงงานแต่งเรื่องแห่งนี้ Fiction Factory